มาชี้แนะหรือว่าจะมาเล่าให้ฟังเป็นโรคภัยไข้เจ็บอย่างไรกินไปเท่าไหร่จึงหายเป็นกี่โรคในตัวเราแล้วใครเป็นคนเอาไปให้กินแต่ก่อนนั้นท่านเชื่อไหม พูดไปตามสบายผมแย่เล่น
ค่ะเดี๋ยวก่อนอ่าทำความเข้าใจนิดนึงนะคะ เพราะว่า วะป้าทองดีคนนี้นะคะ เขาจะมีหลายโรคในตัว แต่ว่าเขาก็ทานยามาหลายอย่างแล้ว เผอิญวันนั้นไปเห็นขาเขาบวม ก็เลยบอกว่าก็เรียกเขาในภาษาอิสลามอ่ะ ศักดิ์ของเขาจะเป็นป้า แต่เราจะเรียกวะ วะนี่แปลว่าป้า ก็บอกว่าเอาตัวนี้ไปไปลองดู ก็เลยโทรหาเขาบอกให้มานี่หน่อย ก็ปรากฏว่าเขาก็มาในเย็นวันนั้น ก็แนะนำเขาก็ ให้ว่าเนี่ยซื้อหนึ่งกล่อง โดยที่เขายังไม่ได้ทราบรายละเอียดอะไรมากมายนะคะ ความอยากหาย เพราะว่าขาเขาบวมมากเลย ก็เลยซื้อหนึ่งกล่องแนะนำให้เขากิน ให้เขาทานมื้อละสองซองนะคะ มื้อละสองซอง แล้วก็ส่วนซองนั้นให้เอามาแปะที่ขา นะคะ ให้แปะที่ขาและใช้ผ้าพัน เพราะถ้าไม่ใช้ผ้าพันแล้วเดี๋ยวมันจะลื่น ซองในเวลาเหงื่อออกแล้วมันจะลื่น เพราะว่าเอนไซม์ตัวนี้เวลาเราแปะเนี่ยเหงื่อมันจะออกนะคะ เหงื่อจะออกมากๆเลย แล้วก็จะลื่น ก็เลยแนะนำเขาอย่างนั้น ปรากฏว่าในคืนนั้น หลังจากที่เขาซื้อเสร็จ เขาไปทาน ทานเสร็จแล้วเขาก็แปะ เขาไปแปะแผล พอตอนเช้ามาอีกวันหนึ่ง เขาก็ขึ้นไปหา หาตัวดิฉันเองบนบ้านชั้นสอง เขาบอกเขาหายแล้ว เขายุบแล้ว เขาพูดอย่างเงี้ย ก็มองมันจะมหัศจรรย์อะไรประมาณนั้นนะ นี่คือในพูดในในในความเป็นจริงนะคะ ก็ปรากฏว่าก็เลยวันนี้ก็เลยเชิญแกมาว่าให้มาแชร์ประสบการณ์นิดนึงว่า เขาเป็นหลายโรคจริงอยู่ แต่เราจะไม่บอกเขาเป็นอะไรบ้าง แต่ว่าในการที่มันบวมบวมขานะคะ ที่มันหายเนี่ยคือการบวมขาด้วย แล้วก็ เวลาเขาทานลงไปแล้วเนี่ยเหงื่อจะออกออก บอก ออกออกออกค่ะ ออก
อะไรออกนะ
อ่า ออกค่ะ เหงื่อออกแล้วขาก็บวม จากที่มันบวมอุ้มขึ้นมาน่ะ มันจะยุบลงไปเลย นี่นี่ขนาดในหนึ่งซองและคืนเดียวนะคะ ทานด้วย แล้วก็แปะด้วยในซองนั้น เพราะว่าฉันแนะนำบอกลองดู เพราะวันแรกที่ฉันมาตรงนี้ฉันก็ว่าตรงนี้มันเวอร์ นี่พูดตรงๆว่ามันเหมือนเวอร์ แต่พอได้ไปทำกับตัวเอง เจอกับตัวเองแล้วก็มาพูดเหมือนอย่างกับน้องเมื่อกี้ที่เขาพูดไปนะคะ ที่เขาดูแลคุณพ่อ แล้วก็น้องอีกคนหนึ่งคนแรกนะคะ ที่เขาพูดไป ก็โอเคนะคะ กับเอนไซม์ตัวนี้ยอมรับว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มที่จะดูแลรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้นะคะ เราเราเจอเราผิดหวังกันมาเยอะแล้วกับอาหารเสริมทุกชนิดใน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 ประเทศไทย แม้กระทั่งเมืองนอกนะคะ ก็สุดท้ายก็มาลองดูตัวนี้อีกสักตัวหนึ่งว่าเอนไซม์ตัวนี้มันสำคัญอย่างไรกับชีวิตของเรา เราก็เพิ่งจะมารู้ว่าเอนไซม์มันคืออะไร เกิดมาเรายังไม่รู้เอนไซม์นี่คืออะไร เราก็เพิ่งจะมาเรียนรู้ตรงนี้ว่า อ๋อในตัวเรานี่คือจริงๆแล้วก็มีเอนไซม์ตั้งแต่เกิดนะคะ ก็วันนี้ก็เลยเชิญป้าวันดีก็มาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของของขาบวมนะคะ ป้าไม่ได้พูด ป้าไม่ยอมพูด
ดูแลพยาบาลพูดเหมือนกัน
ค่ะ ก็ดิฉันก็ดูแลเขาอยู่นะคะ พยายามถามทุกวันและ ดิฉันก็มีคนไข้อีกหลายคนนะคะ พยายามเอาเอนไซม์ตัวนี้เข้าไปเสนออยู่ แต่ว่าตัวดิฉันเองนั้นขาดข้อมูลนิดนึงในเรื่องของเอนไซม์ก็ยังพูดได้ไม่เต็มร้อย ก็พยายามจะเชิญเข้ามาในในในตรงนี้ในบริษัทเพื่อที่เขาเห็นของจริงนะคะ ป้าป้าโตโต้ทั้งหลายได้มาเห็นตรงนี้ว่าอ๋อนี่เราคือไม่หลอกลวงเขา มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์จริงๆนะคะ ตรงนี้โอกาสทองมาถึงแล้วนะคะ ขอบคุณ
จบแล้ว
จบแล้วค่ะ
เออเดี๋ยวก่อนบอกเคล็ดลับนิดนึง เขาฉลาดนะคะ เขาซื้อหนึ่งกล่อง เขาก็สามารถพอเขาหายปั๊บเขาก็บอกเพื่อนๆ แม้กระทั่ง บ้านเขานะเขาเขาค้าขายนะคะ ลูกค้าลูกสาวเขาทำอยู่ทำงานอยู่ศาลแขวงนะคะอัยการศาลแขวงอยู่ แล้วเสร็จแล้วเขาค้าขายด้วยพอเขาเจอใครพอหายปั๊บเขาก็แนะนำแนะนำจนเวลานี้ตัวเองไม่มีแล้วของอ่ะเพราะว่าเขาขายที่เราแล้ว
เอาคนคนคนที่เขายังไม่มีเงินใช่ไหมแล้วก็ขายไปทีละห่อก่อนเอาไปลองก่อนประเดี๋ยวว่าถ้าดีแล้วค่อยสั่ง
เอาไปลอง ปรากฏเขาลองได้ผล
ใช่ไหมอ่า
มันอย่างนี้ เมื่อวานนี้เจออยู่คนหนึ่งป้าเขาให้ เขาเป็นเส้นขอดใต้ขาพับนะคะ เส้นขอดใต้ขาพับ ซึ่งคนคนนี้เขาจะเป็นที่อ่าอยู่ในชุมชนอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นหมอหมอหมอสมุนไพรอะไรเขาก็จะมาบอกกับเราว่าเออให้ทำตัวนี้นะต้มนี้นะฟังรายการวิทยุบอกมา แม้กระทั่งขอโทษนะคะขอเอ่ยชื่อนิดนึงของหมอสอนเทพสอนทองนะคะเขาก็พูดมาปรากฏเมื่อวานมามาถึงปั๊บเขาก็ถามว่าอะไรก็เลยแนะนำพลังนั่งกินโจ๊กให้ฟังเออตัวนี้เป็นอย่างนี้ละคนนี้เขาก็เสริมเพราะว่าตัวเขาเป็นจริงก็เอาของจริงมาพูด เสร็จแล้วเขาก็ขอซองหนึ่งทดลอง เอาไปใส่ไว้ใต้ขาพับเขาที่เป็นเส้นขอดแล้วเขาก็พับขาเพราะว่าดิฉันเองสาธิตในเรื่องของที่ว่าพลังของของเอนไซม์ที่ใช้วิธีกดข้างหลังนะคะก็ปรากฏว่าทุกคนเห็นแล้วมันก็ คือยังไงอ่ะ มันไม่ลงอ่ะเวลาเราใส่แล้วมันทำแล้วมันไม่ลงหลังไม่ลงเขาก็เชื่อเขาเชื่อ แล้วคนนี้เขาก็เอาเอาซองนั้นน่ะใส่ไว้ใต้ขาพับ เสร็จแล้วเขาบอกว่าเงี้ยอุ้ยทำไมมันร้อนวับวับวับว่าเงี้ย ฉันก็เลยบอกว่าอ่านั่นแหละเอนไซม์กำลังทำงานอยู่นะคะเอนไซม์ตัวนี้กำลังทำงานอยู่เพราะฉะนั้นควรจะซื้อไปหนึ่งกล่องไปลองทั้งกินทั้งทั้งเหน็บไว้ที่ใต้ขาพับ แล้วเสร็จแล้วว่าไงรู้ไหมเมื่อวานนี้ซื้อไปหนึ่งซองเมื่อเช้ามาเอาจากป้าเนี่ยแบ่งป้าจนไปอีกครึ่งกล่องสามสิบซองเอาจากป้าวณีไปสามสิบซองแล้วป้าวณีจะเหลืออะไรเนี่ยเมื่อ ก่อนหน้านี้ก็คนละซองละซองขายไปแล้วหกสิบบาทนะคะ ว่า ค่ะนะคะก็ ค่ะนะคะก็เกร็ดเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะคะคือมันเรื่องของจริงนะคะที่ฉันพูดนี้ไม่ใช่โกหกเพราะว่า อะไรที่เป็นความจริงเราก็จะพูดใช่ไหมคะในสิ่งที่เป็นความจริงพุทธอิสลามนี่คือเราจะไม่ไม่พูดในสิ่งที่มันไม่เป็นความจริง เอาสิ่งที่โกหกมาเพื่อที่จะหวังผลประโยชน์เข้าตัวเองนั้นมันมันมันนั้นไม่ใช่ไม่ถูกต้องและเราก็ไม่เจริญด้วยในวันข้างหน้านะคะเราเอาสิ่งที่เป็นจริงอะไรคือได้ได้อะไรคือไม่ได้ก็คือไม่ได้ตรงนี้เราจะพูดในสิ่งตรงนั้นนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ จบอีกแล้วครับท่าน